สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้งานด่วนเข้าเซลล์ต้นอีกแล้วนะคุณผู้ชม ก็หลังจากที่ไปประเทศญี่ปุ่นมาเพิ่งกลับมานะครับ ลูกค้าก็มีนัด1คันนะครับ ที่จะรับรถวันพรุ่งนี้วันที่ 28 แล้วก็ให้ไปส่งที่จังหวัดมหาสารคามครับ เป็น แคปคอก X Series นี่ต้องเล่า โปรไฟล์คันนี้ให้ฟังก่อนนะฮะคันนี้จริงๆ ลูกค้าเนี่ยจะไม่ได้จอง X Series ครับ ตอนแรกที่ลูกค้าจองเลยจองเครื่อง 3,000 เกรดตัว S นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็มาเปลี่ยนเป็น 1.9L แต่ว่าถ้าเป็น 1.9L เนี่ยรถในสต็อกของเราเนี่ยคือไม่ได้มีทันที แต่ว่าถ้ารอรถลงก็อาจจะรับได้อาทิตย์หน้า แต่เนื่องด้วยลูกค้าได้เลือกวันที่ 28 นะครับ คือลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นเครื่อง 1.9 นะครับ แล้วก็อยากได้รุ่นที่มีไฟหน้าไฟท้ายครบ ก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นตัว L นะครับ ทีนี้ตัว L ไม่ทัน 28 ลูกค้าก็เลยอ่ะเปลี่ยนเป็น X Series เลยที่เรามีรถอยู่นะครับ สรุปก็เลยได้ X Series เลยนะครับ ซึ่ง X Series เนี่ยตอนนี้ก็ต้องจะเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นก็ได้ เป็นตัวที่ราคาแพงที่สุดของรุ่นตัวเตี้ยนะครับ แต่ตัวนี้ยังเป็น Euro 4 อยู่ Euro 4 อยู่นะครับ เป็น X Series Speed นะครับ แคปตัวเตี้ยนะฮะ ก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้เอารถกลับมาแล้วพี่โมดก็กำลังเร่งติดฟิล์มอยู่ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะเราจะเอาไปส่งให้ลูกค้าที่บ้านที่ จังหวัดมหาสารคามกันนะครับ นี่ X Series ใส่คอกนะครับ คันนี้ตัวคอกที่เราใส่ให้ลูกค้าเนี่ยเป็นขนาดความสูง1.20 เมตรนะฮะคุณผู้ชมเป็นคอกงานช่างบึ้งราชบุรี นะครับ เป็นคอกเหล็กแซมเลสครับ นะฮะลวดลายสวยงามนะครับสแตนเลสสวยๆเลย แล้วก็ตัวคอกเนี่ยก็เป็นแป๊บประปา นะครับ มีเก็บรอยเชื่อมมาให้อย่างดีป้องกันสนิมตรงรอยเชื่อมนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็เป็นฉากเหล็กรอบคัน นะครับ ฉากเหล็กรอบคันนะครับ เพื่อความแข็งแรง นะครับ ของตัวรถที่ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับ เวลาที่เราใส่คอกแล้ว ตัวคอกสูงขึ้นนะครับ ก็ต้องมีการยึดคอกที่ดี เพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่ของเนี่ย ของมันจะบีบอัดตัวคอกนะครับ มีฉากเหล็กรอบคัน แล้วก็ตรงนี้เป็นฉากหลัง มีกรล็อกฝาท้ายนะครับ ช่วยรับแรงดันเวลาที่สินค้าดันฝาท้ายออกนะครับ ก็ครบชุดเลย โซ่ดึงอะไรเรียบร้อยหมดก็ พร้อมวิ่งงานนะครับสำหรับที่จะเอาไปขนผัก เพราะลูกค้าทำอาชีพคือขายผักนะครับ ก็จุดประสงค์หลักๆ ก็เอาไปขนผักเลยนะครับ คันนี้ใช้เป็นแม็กบรรทุกเลนโซ่ขอบ 15 นะครับเพลาเดิม แม็กลูกค้านะครับชอบสีดำก็เลือกเป็นสีดำ นะครับ ใส่ยางบรรทุกมิชลิน XCD นะครับ เป็นยางบรรทุกมิชลินแล้วก็นี่ครับ เสริมแหนบ นะครับเสริมแหนบเข้าไปเป็นแหนบ20มิลคันนี้ไม่ย้ายหูแหนบหน้านะครับแล้วก็ไม่ได้มีการโหลดจัดทรงลูกค้าอยาก ให้รถตัวรถไม่เตี้ยนะครับอยากให้ความสูงเหมือนเดิม นะครับก็ใส่แหนบ20มิลเข้าไปอีกข้างละ4ตัว นะครับโช้ค1คู่ครับเป็นโช้คบรรทุกของ Profender ประมาณนี้ก็บรรทุกได้ 3-4 ตันแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าแหนบเป็น20มิลครับแหนบใหญ่ไม่ต้องใส่เยอะ นะครับใส่ 3-4 แผ่นก็พอนะครับ นี่ตอนนี้ก็ ล้อหน้านะครับของคันนี้ก็จะเป็น TE37 แบนนะครับสีดำขอบ18 8.5 นิ้วนะครับไม่เน้นล้นแล้วก็ เลือกแม็กสเปคที่แคบๆหน่อยเพื่อไม่ให้รถล่อนนะครับแล้วก็ใช้ยางหน้าเป็นเบอร์25550เป็นยางดีเซนตินะครับเป็นยางไทยยางดีเซนตินะครับแล้วก็ไม่โหลดหน้าด้วยนะครับคันนี้ไม่โหลดหน้าและไม่โหลดหลังเลยเดี๋ยวผมปิดประตูให้ดู นะครับ เนี่ยครับทรงก็จะประมาณนี้ ก็คือพูดง่าย ถ้าเรามองความสูงก็สไตล์รถเดิมๆเลย นะครับสไตล์รถเดิมๆเลยก็คือเหมือนใส่ล้อเข้าไปทั้งล้อหน้าและล้อหลังไม่ต้องโหลด นะครับไม่ต้องย้ายหูแหนบไม่ต้องใส่สตัดปรับเกลียว นะครับได้ความสูงในสไตล์ของรถเดิมๆแต่ X Series เนี่ยถ้าเราดูมันอาจจะเหมือนไม่สูงนะแต่จริงๆสูงเท่าของเดิมเพราะว่าที่ X Series อาจจะดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เพราะว่าเขามีตัวชายล่างตัวเนี้ยที่เป็นสเกิร์ตรอบคัน นะครับเวลาใส่แล้วมันก็เลยดูเหมือนดึงตัวรถให้ต่ำลงมาแต่จริงๆแล้วคันนี้ความสูงเท่าเดิม นะครับแล้วต้องบอกว่าแหมพอเป็น X Series นะครับเอามาแต่งมาใส่คอกนะก็ ดูสวยดูหล่อเพราะเดิมๆ X Series หล่ออยู่แล้วเป็นไงคุณผู้ชมมุมนี้ ผ่านไหม <laughs> นะครับผ่านเลยนะครับผ่านเลยผ่านเลยใครที่ชอบรถหล่อนะครับก็อย่างคันนี้ก็ใส่แม็กเข้าไปอย่างเดียวจริงๆตอนแรกอ่ะลูกค้าว่าจะยังไม่แต่งนะครับลูกค้าว่าจะใช้ล้อหลังเดิมๆนะครับคือใช้ล้อเดิมแต่ว่าล้อหลังเนี่ยคือมันเป็นแม็กขอบ16นะครับผมก็เลยแนะนำลูกค้าว่าถ้าไม่ใส่ ล้อหลังอ่ะ เป็นยางบรรทุกเนี่ย กูเกรงว่ามันจะรับน้ำหนักบรรทุกได้ไม่ดีเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจุดประสงค์ไปบรรทุกเนี่ยก็ต้องมี2ตัน3ตันอยู่แล้วแล้วยางเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับก็เลยแนะนำว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นอะเปลี่ยนหน่อยก็ดีอย่างเช่นเปลี่ยนเป็นยางบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็เลย จัด step นี้เลยอันนี้ต้องบอกว่าของทุกอย่างลูกค้าเลือกเองนะครับแต่โจทย์ก็คือไม่โหลดนะครับโอเคเราก็จัดให้ไม่โหลดส่งก็ออกมาประมาณนี้ก็ถือว่าดูสวยดูดีนะครับไม่ดูสูงจนเกินไปแล้วก็ได้ความสูงแบบเดิมๆโรงงานเพราะว่าลูกค้าเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวพอเข้าตลาดน้ำท่วมแล้วรถมันจะผ่านยากอย่างนี้ก็สบายเลยนะครับ X Series นะครับที่ลูกค้ามาเลือกตัวนี้ด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยลูกค้าเนี่ยอยากได้ไฟท้าย LED นะครับอยากได้ไฟท้าย LED แล้วก็อยากได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับอยากได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยตอนแรกที่ลูกค้าจองเครื่อง 3,000 ตัว S กับผมอะคือลูกค้าอยากได้โลโก้อีซูซุแดง แล้วก็ตรงนี้เป็นสีแดงคือเหมือนพูดง่ายว่า โฉลกน่าจะมาทางสีแดงนะครับแต่พอตอนนี้ลูกค้ามาตัดสินใจซื้อ X Series ก็คือแบบ ผมไม่ต้องทำอะไรพวกนี้เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมาเรียบร้อยจากโรงงานหมดอยู่แล้วนะครับก็ ประมาณนี้ออกมาก็ดูสวยงามดี นะครับคันนี้เห็นลูกค้าแจ้งว่าบรรทุกไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้วิ่งไกลเท่าไหร่นะครับบรรทุก 2-3 ตันแล้วก็วิ่งอยู่ในเลทประมาณสัก 60-70 โลต่อวันก็คือไปเอาผักมาขายที่ร้าน นะครับแบบนี้ก็สบายแล้วนะครับปรับเอนนอนได้นะฮะเพราะว่ารถเป็นตัวแคปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยตอนแรกลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนใส่เบาะหนังแต่ผมก็เลยบอกว่าลองใช้แบบนี้ดูก่อนไหมเพราะว่าเสียดายความเป็น X Series เพราะว่า X Series เนี่ยตัวเบาะผ้าเนี่ยเขาจะเป็นผ้าเฉพาะรุ่นนะครับซึ่งเป็นผ้าดำแดงที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยนะครับถามว่าทำหนังให้ได้ไหมทำได้ครับแต่ว่ามันอาจจะ ความเป็นตัวของมันเองหายไปลูกค้าก็บอกโอเคถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาใช้ไปก่อนละกันให้มันเก่าไปก่อนแล้วถ้าผ้ามันขาดจริงๆวันหนึ่งก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเพราะว่าพอไม่เอาเบาะหนังผมก็คืนเป็นส่วนลดให้กับลูกค้าไปนะครับก็เท่ากับลูกค้าก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรที่ไม่เลือกเป็นเบาะหนังนะฮะนะก็ทุกอย่างคุยกันได้ครับคุณผู้ชมผมก็อยากแนะนำสิ่งดีๆให้กับลูกค้านั่นแหละนะครับว่าแบบไหนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมก็เสร็จจากติดฟิล์มแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปจัดถ่ายรูปแล้ว นะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้เดินทางไปส่งเดี๋ยวเรา ดูคลิปไปส่งที่บ้านลูกค้าที่จังหวัดสารคามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ